ทริปนี้นะคะหม่ามีพา NONON FAMILY มาพักกันที่ The Secret Cliff Boutique Resort เขาใหญ่ ตั้งอยู่ในโครงการมาริโนพอเข้าโครงการมานะคะ จุดเด่นเลยที่เห็นแบบชัดๆเลยก็ต้องยกให้กับบ้านรถไฟ และในโครงการเนี่ยมีพื้นที่กว้างขวางมากๆ ภายในเขามีรีสอร์ทให้เลือกหลากหลายมากๆเลย และแต่ละรีสอร์ทก็มีห้องพักให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์ แล้วก็หลายขนาดมากๆ และภายในโครงการยังมีสนามกว้างๆให้เด็กๆได้มาวิ่งเล่นแล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆอีกด้วย ทริปนี้นะคะหม่ามีเลือกเป็นห้องขนาดใหญ่ ที่สามารถพักได้ผู้ใหญ่ 4 คนเด็ก 2 คนได้อย่างสบายๆเลย มีพื้นที่กว้างขวางแถมมีสนามหน้าบ้านด้วย และภายในห้องพักเขาจัดเตรียมอุปกรณ์ของใช้ให้ครบครันเลย และทางที่พักเขาก็เตรียมอาหารเช้าไว้ให้อีกด้วย ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบายเหมาะกับการพักผ่อน ใครที่มีแผนจะมาเที่ยวเขาใหญ่อย่าลืมแวะมาลองพักผ่อนที่นี่กันดูนะคะ และคราวหน้านะจะพาไปเที่ยวไปกินไปช็อปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันเอาไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ